Story Time คนมานั่งแมวก็ตามมา อ่ะ
แล้วก็ให้ปลาทูมาเปิดเอง
อืมอืม อ่ะปะทูมาด้วย อ้าวตีกันเหมือนพี่คุณกับสิริเลยฮะบูเวฟ
เล่นค่ะ
เบสเอาเล่นกันเหรอเบนนี่
ตอนนี้ออกแล้ว เป็นคนดีๆหน่อย
อืม
เป็นคนดีๆหน่อย
อ่า พี่วานอ้าววิ่งแล้ว ตามบอลไปแล้ว จาก Story Time เป็น Play Time แล้วนะคะ
เหลือแต่ว่าเหลือแต่พี่ว่า
วานยังอยากอยู่กับพี่คุณ
แม่เร็วๆอ่ะ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปดู
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่ตีม ข้างนอก
ครับเออ